สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งห้า ซี ดี ไอ ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มมากที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ฝั่งมีทีวีให้พร้อมร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับตัวรถของ Benz Vito หนึ่งหนึ่งห้า ซี ดี ไอ นะครับ สีนะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ใครได้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มมากครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกรอมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับ โคมไฟหน้าใสๆสวยๆเลยนะครับ แต่อาจจะมีอะไหล่ตรงกันชนนะครับ หลุดออกไปครับตรงนี้ครับแผ่นปิดครับ แต่เดี๋ยวผมจะการหาให้นะครับ มีตำหนิแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวดูแลให้แน่นอนนะครับ กระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม ดาวสามแฉกตรงกลางเงาๆใหญ่ๆครับ มาพร้อมกับดาวจมตรงฝากระโปรงให้สวยๆแบบนี้นะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้อีกถึง หก ตำแหน่งเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครับ นี่นะครับ ด้านหน้าตัวรถสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของ Benz Vito คันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันนะครับ ล้อและยางคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาดล้อนะครับเป็นขอบ สิบหก ครับ รัดคู่กับยาง Continental ไซส์ยาง สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ครับ ยางนะครับอาจจะวิ่งได้ประมาณอีกปีหนึ่งนะครับ ดอกยังพอมีนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็ firm แน่นแน่นอนนะครับ ไม่มีส่ายโยนเลยนะครับ ขับขี่ค่อนข้างดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขับกันให้ดูด้วยนะครับ ถัดขึ้นมาไฟเลี้ยวตรงแก้มมีมาให้นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถบานใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มแล้วให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ นี่ด้านข้างตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วประตูสไลด์ก็เป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้าด้วยนะครับสองฝั่งเลยครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายตัวรถกันต่อครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานทรงยาวแบบนี้เลยนะครับ กรอบโคมไฟใสๆนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเลยนะครับ ไฟคันนี้นะครับติดครบหมดทุกดวงนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ใหญ่ ๆ แบบนี้ ลงมาก็จะเป็นโลโก้เงาๆนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ มีทั้งกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ ด้านท้ายเดิมสวยงามนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดฝาท้ายดูกันครับ เปิดขึ้นมานะครับ ดูโครงสร้างก่อนเลยครับ โครงสร้างตัวน็อตครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คคมชัดแบบนี้นะครับ ตะเข็บทุกอย่างเดิมคมกลมสวยนะครับ แล้วเบาะด้านหลังนะครับ เราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ได้ครับ เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พรมก็มีพรมกระดุมมาให้ทั้งคันแบบนี้ด้วยนะครับ นี่สวยแน่นอนนะครับ ผมรับประกันเลยในส่วนของวิตโต้คันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถคันนี้กันต่อครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ เบาะด้านหน้านะครับ ก็สามารถนั่งได้ถึง สาม ท่านเลยนะครับ ตัวเบาะสวยๆเดิมโรงงานอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มือครับ ตัวเบาะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงกลางครับ เราสามารถเอาลงได้ด้วยนะครับ จะเป็นที่วางแก้วให้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแผงข้างประตูกันต่อครับ แผงข้างประตูสวยงามไม่มีแตกหักเล่นลายไม้แทรกมาให้ด้วยนะครับ หนังทุกอย่างเนียนๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วเขาก็มีที่วางแก้วด้านข้างให้อีกนะครับ ปุ่มทุกอย่างครับ ใช้งานได้ทั้งหมดอยู่ครบไม่มีลอกด้วยครับ โครงสร้างนะครับ ตัวน็อตครับด้านในไม่มีร่องรอยของการไขการรื้อออกเลยครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ เราดูเลยครับเม็ดอาร์คครับ รอยต่อไม่มีนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นน้ำเต้าแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ตัวรถปี สองพันแปด ไมล์แสนเก้าก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะครับ กรอบเรือนไมล์ใหม่แล้วด้วยนะครับ เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงกลางครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็สวยๆใสๆนะครับ ตัวเลขชัดๆเลยครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ พลาสติกอยู่ครบไม่มีแตกหักเลยนะครับ ช่องแอร์สวยงาม ไม่มีฟันหักฟันหลอครับ ระบบแอร์คันนี้เป็นแบบดิจิตอลด้วยครับ มีตัวเลขบอกให้และเราก็สามารถควบคุมแอร์ด้านหน้ากับแอร์ด้านหลังได้เลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ทั้งหมดครับ ปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้า สองฝั่งซ้ายขวาใช้งานได้ครับ แล้วถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอครับของ Kenwood ครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม หรือว่า Bluetooth ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ กล้องถอยหลังเขาก็มีมาให้มาพร้อมกับเส้นบอกระยะชัดเจนเลยนะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์ครับ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ ห้า สปีดนะครับ หัวเกียร์ลายไม้สวยงามนะครับ ถุงเกียร์สวยงามไม่มีฉีกขาดยังใหม่อยู่เลยนะครับ สามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์เลยนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนครับ แล้วเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน multifunction สองฝั่งโลโก้เบนซ์ตรงกลางเงาๆครับ ลายไม้ด้านบนด้านล่างครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ หนังซ้ายขวาสวยงามครับ เนียนๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีก้าน cruise control มาให้ด้วยครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างติดครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ เราสามารถตั้งเป็นแบบออโต้ก็ได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเอากระจกขึ้น เขาจะกั้นระหว่างคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูครับ เสา A เสา B ครับ สวยๆครับ ด้านขวาด้านซ้ายสวยๆเนียนๆนะครับ หลังคาตึงๆไม่มีหย่อนย้อยเลยนะครับ หลังคาสวยงามแบบนี้ครับ โดยรวมครับด้านหน้าตัวรถคันนี้สวยงามมากนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับ เราสามารถเปิดสไลด์ได้ จากกุญแจหรือว่าเปิดจากด้านหน้าคอนโซลตัวรถแล้วก็ที่จับตัวรถได้เลยนะครับภายในด้านหลังสวยงามครับตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่จะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับตัวเบาะครับแต่ฟองน้ำครับดูได้เลยนุ่มๆครับนั่งทางไกลสบายแน่นอนครับพรมกระดุมก็มีมาให้ทั้งคันครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูครับ นี่ นั่งสบายเลยนะครับแล้วเขาจะมีที่วางเท้าด้านหน้าให้อีกนะครับเก๊ะใส่ของมีมาให้รีโมทอยู่ครบนะครับถัดขึ้นมานะครับหน้าจอครับเป็นหน้าจอของ Alpine ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับหน้าจอใสๆแบบนี้ไม่มีเหลืองนะครับแล้วถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเล่นแผ่น ซี ดี นะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องเสียงนะครับใช้งานได้ครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับแล้วด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับเอากระจกขึ้นนะครับเอาทีวีขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วด้านล่างอีกนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับแอร์ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้การันตีได้เลยแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเพราะว่าคันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนคอมแอร์ให้ด้วยนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเอาไว้ที่เสียบไมค์ร้องคาราโอเกะกันนั่นเองครับแผงคอนโซลตรงกลางนะครับดูไกลๆสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับอันนี้คือ book คู่มือนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับอยู่ครบทั้งหมดครับรถคันนี้สวย firm มากครับหลังคาเนียนตึงแบบนี้นะครับช่องแอร์หกช่องด้านหลังเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับผมให้ดูเบาะด้านหลังนิดนึงนะครับเบาะด้านหลังก็สวยๆนะครับไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดครับ belt อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับหลักๆด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมครับนั่งทางไกลสบายเลยนะครับเบาะเขานุ่มมากๆครับเหมือนโซฟาเคลื่อนที่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยนะครับไปครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้าเลยนะครับอัตราการบริโภคอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรทำได้สบายนะครับห้องเครื่องแห้งๆครับไม่มีเยิ้มซึมเลยนะครับผ่านการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีครับเอาไปคือใช้งานต่อได้เลยนะครับแห้งๆแบบนี้ครับโครงสร้างครับก็เป็นโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานด้วยนะครับนี่ตัวน็อตสวยๆเลยครับมอกอคานหน้ามีให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยเดิมเช่นกัน mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับตัวรถคันนี้ค่อนข้างเลี่ยมมากครับเพราะว่าเป็นตัวรถมือเดียวด้วยนะครับพร้อมใช้งานนะครับเอาไปวิ่งยาวๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันต่อเลยครับไปครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่คันนี้กันก่อนเลยนะครับไปครับ นี่นะครับรอบเครื่องรอบเกียร์ครับเข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนนะครับอัตราเร่งค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับขับขี่ดีมากแป๊บเดียวนะครับความเร็วจะแปดสิบแล้วนะครับข้ามแปดสิบไปแล้วนะครับ ช่วงเลี้ยวด้วยนะครับ ไม่มีส่ายโยนเลยนะครับ ช่วงล่าง firm ๆครับ ตัวรถขับขี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็แทบจะไม่เข้าภายในห้องโดยสารเลยนะครับ ระบบเบรกครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ kick down เร่งแซงครับ อัตราการเร่งของรถค่อนข้างดีเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ หนึ่งร้อย แล้วครับ ขับขี่ดีมากครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้ผม service ในส่วนของคอมแอร์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ การันตีเรื่องความหนาวเลยครับ รอยต่อของถนนไม่เรียบนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็นิ่งๆเลยนะครับ ช่วงล่างเขาค่อนข้างดีครับ จังหวะเร่งแซงอีกรอบนึงครับ นี่ ไปครับ ดูนะครับความเร็วจะร้อยนะครับ ข้างหน้าต้องเบรกนะครับ สาม สอง หนึ่ง เบรกครับ ระบบเบรกก็ดีเยี่ยมนะครับ แป๊บเดียวครับ เอาลงอยู่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ขวาซ้าย ยูเทิร์น นี่ ไม่มีส่ายโยนเลยนะครับ พวงมาลัยคืนตัวก็ค่อนข้างดีครับ ประวัติรถคันนี้เขาสวยจริงครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดีครับ คู่มืออยู่ครบด้วยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับ ภายในก็ค่อนข้างนั่งจะสบายนะครับ แล้วยิ่งนั่งด้านหลังนะครับ บอกได้เลยว่านิ่มมากครับ ตัวเบาะเขานุ่มเลยครับ นั่งทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนครับ ยังกับโซฟาเคลื่อนที่ครับ แล้วทีวีนะครับก็ชัดแจ๋วนะครับ เป็นของอัลพายด้วยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ครบจบในคันเดียวแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถ Vito หนึ่งหนึ่งห้า ซี ดี ไอ คันนี้ครับ ไปกันต่อครับ ดูอัตราการเร่งนะครับ แป๊บเดียวร้อยยี่แล้วนะครับ อันนี้คือเหยียบให้ดูเลยนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนครับ อยากให้รู้ว่ารถคันนี้ขับดีจริงๆครับ โอ้โห เบรกเอาอยู่เลยนะครับ ตะกี้เดินมาร้อยยี่ครับ โค้งไม่มีส่ายโยนนะครับ หลักๆรถคันนี้นะครับ ขับขี่ดีครับ โอเคเลยครับ ภายในภายนอกสวยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ครับ ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้ครับ ผมขอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ได้วิโต้ปี สองพันแปด รถมือเดียว ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาพร้อมกับทีวี แล้วก็ร้องคาราโอเกะได้ครบครบจบในคันเดียวเลยนะครับ แล้วราคานี้นะครับ ผมก็ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รวมส่งให้ด้วยครับ แล้วบริการหลังการขายผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Vito หนึ่งหนึ่งห้า ซี ดี ไอ คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ